น้ำพริกกะปิกับข้าวไข่เจียว ตัวที่ผมทำเองนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะ เราลองไปเทสกันด้วย หยิบหน่อไม้มาใส่ก่อนเลย อร่อยแบบนี้ต้องไปเชฟกระทะเหล็กแล้วนะ อันนี้คือโตฟูทุกคนที่ผมได้โพสต์คลิปเอาไว้ โตฟูตัวเนี้ยเกิดจากการหมักของเต้าหวย เอ้ย เต้าหู้ทุกคน ซึ่งอารมณ์เหมือนขึ้นรา ขึ้นรา แล้วเขาก็จะเอาพริกมาทา กลิ่นมันจะหอม ถ้าคนกินไม่ได้คือกินไม่ได้นะ มันจะเหม็น แต่ผมคือผมขอโซยข้าวไข่เจียวกับน้ำพริกกะปิที่ผมทำเองหน่อย วันนี้ผมทำน้ำพริกกะปิอร่อยมากเลยทุกคน รู้งี้ทำน้ำพริกกะปิขายดีกว่า ลำขนาด โตฟูครับ โตฟู คนที่กินไม่ได้คือกินไม่ได้นะ มันเป็นพริกครับ เป็นอาหารจีนยูนาน คนภาคเหนือจะรู้จักกันดีครับ บ้านไหนทำอร่อยก็อร่อยเลย ขายดี วันนี้น้ำพริกกะปิอร่อยฮะ พริกกะปิทุกคน คลุกกับไข่ ลำแต๊ะ ใครเคยกินโตฟูคอมเมนต์หน่อยนะ